สวัสดีเช้าวันพุธที่ 13 สิงหาคม 68 นะครับเนาะก็มาตามต่อแนวทาง รัฐบาลวันที่ 16 สิงหา 68 เนาะครับพี่ๆทุกคน <laughs> ก็ มีแนวทางมาวิเคราะห์ <laughs> พยากรณ์ให้พี่ๆทุก งวดทุกงวดนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ เข้าทางอยู่นะครับเนาะ ดูของปีที่แล้วนะครับ ก็ฝาก ผลงานไว้ให้พี่ๆอยู่นะครับเนาะ <laughs> บางท่านก็ทักเข้ามาบอกว่าจำได้อยู่ครับว่าให้ชุดเดียวไปปีที่แล้วเนาะ8 6 7เนาะ ครับผม นะครับ ก็ดูลักษณะการทำมุมสัมพันธ์ของดาวนะครับเนาะ คล้ายๆกันเนาะครับกับปีที่แล้ว นะครับไม่แตกต่างกันดาวราหู ก็อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณเดิมนะครับไม่ขยับนะครับดาวเสาร์ก็ไม่ขยับนะครับ นะครับก็มีดาวทำมุมสัมพันธ์ก็ในเกณฑ์โยกนะครับโยกลัคนานะครับ โยกแล้วก็ตรีโกณนะครับไม่มีมุมเล็งนะครับไม่มีมุมเล็งนะครับ ดาวโยกลัคนาก็ส่งผลถึง ลัคนา 100% นะครับดาวตั้งฉากไม่มีนะครับดาวตั้งฉากกับลัคนาไม่มี แต่งวดนี้มีเบิ้ลนะครับงวดนี้มีเบิ้ลนะครับพี่ๆคน ก็อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ1 สิงหาเนาะเขาเบิ้ลนะครับนะเขาเบิ้ลมี ดาวจันทร์ตั้งฉากกับดาวอาทิตย์นะครับไปเบิ้ลอยู่ตรงกลางนะครับไปเบิ้ลเนาะ811 852นะครับเนาะ ปีงวดนี้ก็ เบิ้ลเหมือนเดิมครับให้เบิ้ลเหมือนเดิมนะครับเขาก็ จันทร์นะครับดาวจันทร์เลข2ทำมุมตั้งฉาก กับ ดาวอาทิตย์นะครับ มีโอกาสเบิ้ลนะครับ สำหรับรางวัล <laughs> หวย รางวัลอาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับเนาะ <laughs> มีให้ลุ้นหลายรางวัลนะครับ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็มีโอกาสสูงอยู่นะครับ เลขรางวัลเขานะครับ ก็พยายามคัดออกมาให้อยู่นะครับเนาะ ก็ดูครับดูดาว อังคารนะครับกับดาวพุธองศาเท่ากันนะครับเนาะ นะครับมาด้วยกันได้นะครับนะเขาโยกถึงกันนะครับ4กับ3เนาะครับองศาเท่ากัน มาด้วยกันได้นะครับเนาะ ก็ อย่างของปีที่แล้วนะครับเนาะ เอาตัวอย่างให้ดูก็14องศานะครับ แล้วก็14องศาเท่ากันนะครับ ไปออกล่างนะครับนะ28เนาะ 28 แล้วก็มีดาวราหูอีกนะครับ 25 องศา ดาวศุกร์ก็ 24 องศา องศาใกล้เคียงกันนะครับ ก็อยู่ทำมุมอยู่ในเกณฑ์ อันนี้ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉาก ตั้งฉากแต่ไม่สนิทนะครับ ตั้งฉากกับลัคนาก็ส่งผลถึงลัคนา 100% นะครับเนาะ ตามลาเขียนไว้ท่านเขียนไว้แบบนั้นเนาะครับ อันนี้ก็มุม 150 นะครับทำมุม 150 กับลัคนาสวยๆนะครับเนาะสวยๆมีโอกาสมาได้สูงนะครับพี่ๆทุกคน <laughs> คัดอยู่นานอยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาได้นะครับเนาะ68นะครับ6886เนาะหรือจะเป็น61ก็ได้นะครับ6861เนาะแล้วก็ถ้าไม่เบิ้ลก็จะเป็น843นะครับ43เขาองศาเท่ากันนะครับเขาทำมุมสัมพันธ์กันอยู่นะครับ ก็มีโอกาสเบิ้ลสูงให้พี่ๆไปลองเลือกหาดูนะครับเผื่อได้รางวัลนะครับ ก็จับมาตามมุมสัมพันธ์ของดาวครับไม่แน่อาจจะเป็นรางวัลอื่นก็ได้นะครับเนาะแต่3ตัวนี้ก็วางให้แบบนี้นะครับเนาะแล้วแต่พี่ให้พี่ๆไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามเนาะครับเนาะให้พี่ๆที่ติดตามก็คัดตัวเด่นตัวรองมามันไม่หลุดนะครับไม่หลุดตามตำรานะครับเนาะไม่น่าจะหลุดนะครับ ตามตำราเขียนไว้ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาใส่เบิ่งเด้ออเอกให้ตัวใดค่ะ หลังจากฟังคลิปเสียงจบแล้วเนี่ยค่ะอเอกเพิ่นเขียนมาให้แบบนี้เลยพี่น้องจ๋า16 สิงหา68 443 843 438แล้วก็68แล้วก็61จ้ะอันนี้คือลายมืออเอกเลยเด้อค่ะมื้อเลขออกสาวบ้านนาได้ลงอยู่เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะเพราะว่าอเอกเพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาก็ตัดให้เลยเนี่ยค่ะ คือชุดนี้เป็นงวดเก่านี่งวดเก่าที่สาวบ้านนาได้ลงมือเลขออกเช้าวันหวยออก ได้เว้าอยู่เด้อค่ะว่าให้ตัดเลนแต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้ตัดให้ก็คือ5225เนี่ยค่ะ22 54 43เนาะค่ะแล้วก็05นี่คือ4ตัวนี่ให้0542 0543ถ้าตัดเลนกะสิถึกทั้งบนทั้งล่างได้จ้ะแต่สำหรับผู้บ่มีทุนกะสิตัดเลนแค่522 522 522จังสี่จ้ะกะถือว่า5225เข้าเด้อค่ะแตกบนแตกล่างถ้าจับตัดหน้าตัดหลังกะจะประมาณนี้อันนี้สาวบ้านนาได้ลงอยู่เด้อค่ะมือเลขออกไปเลื่อนเบิ่งคลิปได้เลยจ้ะแต่ว่างวดนี้ก็ฟังคลิปเสียงให้จบจ้ะเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อ FC จ้าเอาค่ะ FC สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้ะอเอก16 สิงหา68 443 843 43 68แล้วก็61เลขมีแค่นี้จ้ะแต่ให้ตัดเลนนำเด้อพี่น้อง44ทั้งหน้านี่ก็สามารถติดได้ตัดเลนได้84ทั้งหน้านี่ก็ตัดเลนได้ค่ะ ก็ถือว่าสมการรอคอยค่ะ เพิ่นได้เฮ็ดคลิปเสียงมาฝากแล้วก็เอาตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องแล้ว รอเบิ่งว่ามื้อเลขออกเพิ่นสิให้ตัวใดมาแน่ แต่ว่างวดวังหันมื้อเลขออกสาบนาได้ลงตัวเลขตัวนี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เห็นก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้จ้ะ มื้อเลขออกสาบนาลงให้อยู่จ้ะ แต่ว่าสาบนาบ่ได้ตัดให้ บอกให้ตัดให้คือ 05 กับ 52 นี่ออกค่ะ กะถ้ามันสงสัยหยังกะโทรหา อ.เอกได้โดยตรงเด้อค่ะ 0619816093 จ้ะ อ.เอกเพิ่นกะมีทั้งเพื่อนบ้านนำค่ะ ผู้ใดสิไปเที่ยวโลกๆ กะสามารถติดต่อติดตามเพิ่นได้จ้ะ ขอบบุญขอบคุณ อ.เอกเนาะค่ะ กะยากปานใดเพิ่นกะเสียสละเวลาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ นำมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำ ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้ะ รอเบิ่งว่าเช้ามื้อเลขออกนี่เพิ่นสิมีแนวเปลี่ยนแปลงบ่ เพราะว่าเช้ามื้อเลขออกได้มาแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะ เอาทั้งบนทั้งล่างจ้ะ กะตามนี้ค่ะ งวดนี้กะ 43 86 61 843 แล้วกะ 443 43 34 44 ตัดเล่นได้จ้ะ เอาฟังคลิปที่เพิ่นเฮ็ดมาให้จบเด้อค่ะ เพราะเพิ่นวิเคราะห์ให้ฟังอยู่ ตัวใดที่เพิ่นบ่ได้ลงให้กะ ถ้าผู้ใดมักกะหาจัดได้ค่ะ เอาเฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ